ครับก็มาดูกบยางซุปตาร์รุ่น Quality นะครับ เป็นรุ่นเก่านะครับ ครับ น้ำหนักดีตีไกลใช้งานง่าย ได้ผลจริงกับปลาธรรมชาติ ครับ ก็เพิ่งซื้อมานะครับ มาดูกันครับ จะเป็นยังไง จะสวยงามแค่ไหนดูความสวยงามก่อนครับ แกะแกะ แกะออกดูก่อนครับ ครับ ใช้แม็ก แม็กเย็บไว้นะครับแกะแม็กออก อืมกระดาษ ดูครับ หมุนดูกันครับ อ่าแกะออกดูแล้ว สวยงามขนาดไหน ด้านหน้า ด้านหลังครับดูลายครับ ไม่ต้องดูมือคนครับ <laughs> มือคนมือ คนตกปลาก็จะ ดำๆแบบนี้นะครับ ครับเขียนว่า ซุปกบซุปตาเป็นภาษาไทยนะครับตัวนี้ ตรงแก้มมีดอกลายดอก ตัวนี้สีดำครับ ดูใบเลี้ยวครับ หนึ่งงอนะครับตัวหนึ่งคล้ายๆมงกุฎ เบ็ดครับ เบ็ดใหญ่นะครับ เป็น ขนาดหนึ่งโอแน่นอนนะ โอ้โห เปิด มุมเบ็ดก็เปิดดีนะครับ อ่า ตรงนี้ซูมแล้วอืม การอยู่ครับ หมุนดูรอบๆครับ วางดูครับ กิ่งดู ยังไง พลิกง่ายนี่โอ้ฐานดีฐานดี ฐานยังดีครับนี่ โอ้ ฐานดีครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ยอด ซุปตาร์ รุ่น quality นะครับ สวยงามครับ สวยงาม เดี๋ยวก็ติดตามชมกัน เอาไปลองตีกันดูนะครับ ติดตามชมตอนต่อไปครับ